สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ GED กันครับ ครับ มาเริ่มที่ข้อแรก เขาให้ทำเป็นรูปอย่างง่ายที่สุด ของ หกเอ็กซ์ กำลังสองบวก แปดเอ็กซ์ ส่วนด้วย สองเอ็กซ์ กำลังสอง ซึ่งจากโจทย์จะเห็นได้ว่า หก กับ แปด เป็นจำนวนคู่มันสามารถดึงตัวร่วมได้ มันก็คือ สอง แล้วก็จะมี x เหมือนกัน หนึ่ง ตัว ก็ได้เป็น สองเอ็กซ์ คูณ แยกออกมาก็จะเหลือเป็น สามเอ็กซ์ บวก สี่ ส่วนด้วย ข้างล่าง แยกได้เป็น สองเอ็กซ์ คูณกับ x สองเอ็กซ์ เหมือนกันตัดกันได้ ก็จะเหลือ สามเอ็กซ์ บวก สี่ ส่วน x นี่คือรูปอย่างง่ายที่สุดของข้อนี้ ก็ตอบตรงข้อ A ข้อต่อไปเขาให้ทำ square root สี่ ของ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เป็นรูปอย่างง่ายที่สุด เราต้องรู้ก่อนว่า square root คืออะไร ตัว root คืออะไร ถ้า square root สี่ มันคือ square root ของ สอง คูณกับ สอง square root สี่ ก็จะเท่ากับ สอง เพราะว่ามัน สอง เหมือนกัน ก็ดึงออกมาได้หนึ่งตัว หรือ root ที่ สาม ของ ยี่สิบเจ็ด มันคือ root ที่ สาม ของ สาม คูณกับ สาม คูณกับ สาม ดังนั้น root ที่ สาม ของ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สาม เพราะคูณกัน สาม ตัว ดังนั้น root ที่ สี่ ของ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เราก็ต้องหา factor ของมันออกมาก่อน โดยใช้ใช้จะใช้วิธีหารสั้นก็ได้ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตั้งหารสั้น เราจะใช้ตัวจำนวนเฉพาะในการหาร ก็จะได้ แปด หนึ่ง หารต่อ สาม ก็ได้เป็น ยี่สิบเจ็ด หารต่อ ได้ เก้า ก็สามจบแล้วเพราะว่า มันไม่สามารถอ่านต่อได้แล้ว เราก็เอาอันนี้มาคูณกันก็จะได้กับเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบสองเหมือนเดิม ดังนั้น รูทที่สี่ สามารถเขียน กระจายออกได้เป็น สองคูณสาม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  แบบนี้ ตรงนี้คือ รูทที่สี่ ข้างในมีสามคูณกันสี่ตัว สามารถดึงออกมาได้หนึ่งตัวก็กลายเป็น สาม รูทที่สี่แล้วก็สองมันมีแค่ตัวเดียวไม่ไม่สามารถดึงออกมาได้ก็ติดไว้ นี่คือคำตอบ ที่เรา simplify ออกมาได้แล้ว มันคือสาม รูทที่สี่ของสอง ข้อต่อไป เขาบอกว่าถ้า A มากกว่า B ความสัมพันธ์ข้างล่าง ความสัมพันธ์ของลบ A กับลบ B จะเป็นอย่างไร เรามาพิจารณาแบบนี้ก่อน ถ้า A มากกว่า B A มากกว่า B เราลองใส่เป็นตัวเลข ถ้าพี่ให้ A เป็นสอง A เท่ากับสอง B เท่ากับหนึ่ง เพราะว่า A มากกว่า B ถูกไหม A มากกว่า B ดังนั้นสองมากกว่าหนึ่งอันนี้คือถูกต้อง ทีนี้กลับมาดูข้างล่าง เขาบอกว่าลบ B ลบ A กับลบ B ลบ A ลบ B เมื่อกี้ A มันคือสอง ลบ A ก็ต้องเป็น ลบสอง B ของเราเป็นหนึ่งลบ B ก็ต้องเป็นลบหนึ่ง ระหว่างลบหนึ่งกับลบสองอะไรมากกว่ากัน ถ้าดูจากเส้นจำนวน ศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่ง ลบสอง อันนี้ลบสองอันนี้ลบหนึ่ง อันไหนอันไหนอยู่ใกล้ศูนย์มากกว่ากันลบหนึ่งถูกไหมดังนั้นลบหนึ่งมีค่ามากกว่าลบสอง ดังนั้น ลบ A ก็ต้อง น้อยกว่าลบ B ข้อต่อไป เขาให้ทำเป็น อย่างต่ำ อันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าในทางคณิตศาสตร์ ถ้า a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n เบสเหมือนกันฐานเหมือนกัน มันมาคูณกันเราจับเลขชี้กำลังมาบวกกันก็ได้เป็น a กำลัง m บวกด้วย n แล้วก็ถ้า a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n ก็จะได้เท่ากับ a กำลัง m ลบ n นี่คือ คณิตศาสตร์ ที่ต้องรู้ ดังนั้นกลับไปที่โจทย์ x กำลังห้า x กำลังห้าหารด้วย x กำลังสาม มันก็จะได้จะเป็นเพราะว่ามันเป็นฐานเหมือนกันก็คือ x กำลังห้า หารกันเอาจับมา ลบกัน ก็จะเท่ากับ x ห้าลบสามเหลือสอง ก็จะเหลือ x กำลังสองตรงกับข้อ สี่